สวัสดีครับน้องกาย
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ที่ไหนอะ
โรงเรียน
โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย มาโรงเรียนทำอะไรนี่เขายังไม่จบโควิดกันเลย
มารับหนังสือ
มารับหนังสือคือเดี๋ยวน้องกายเนี่ยจะต้องเริ่มเรียนออนไลน์ที่โรงเรียนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ หนังสือยังได้รับไม่ครบวันที่ซื้อหนังสือนะนี่เราหยุดอยู่บ้านมาประมาณร่วมๆ3 เดือนแล้วนะ2 เดือนครึ่ง
จริงอ่ะ
คิดถึงไหม อยากเจอเพื่อนไหม อีกนานเลยอ่ะนี่อีกตั้งเดือนครึ่งกว่าจะได้มาโรงเรียนจริงซึ่ง ไม่รู้ตามกำหนดจะได้มาจริงหรือเปล่าแล้วผมนี่ผิดระเบียบปะเนี่ย ผิด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาหนังสือกันดีกว่าเนาะโอเค วันนี้ป้าไม่เจอใครหรอก มีคนเดียวนี่แหละมีแต่ผู้ปกครอง <laughs> บรรยากาศโรงเรียนแบบไม่มีใครเลยนี่วันนี้เขานัดผู้ปกครองป.3 ป.4 มานะแต่ โรงเรียนก็เงียบจนขนาดแบบแม่แอนขับรถเข้ามาจอดในโรงเรียนได้เลย นี่อยาก present อยาก present อันนี้เวลาปกติซึ่งตอนที่มีปัญหาค่า PM 2.5 ทางโรงเรียนนะเขาก็จะมีมาตรการแบบว่าติดสายพ่นน้ำไว้นะ แล้วก็มีรายงานว่าแบบเฮ้ยวันนี้เวลานี้ค่า PM 2.5 บริเวณนี้เท่าไหร่ดีไหม
อืมดี
โรงเรียนดีดีเนาะ แต่ตอนนี้โควิดโรงเรียนก็แก้ไม่ได้แก้ได้โดยการปิดโรงเรียนตามคำสั่ง
ถ้าเกิดว่า ถึง60เมื่อไหร่อะครูจะไม่ให้ลงมา
อ๋อเหรอไม่ให้ลงมาพักเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วอยากให้มี PM ไหม
อ่า
<laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเรากันรับหนังสือกันที่ ใต้ตึกเอกินครับ จะบอกว่ามาม่าไม่เคยนะเห็นโรงอาหารปิดแบบปิดเงียบแบบนี้มาก่อนเลยนี่ นะคะปกติอ่ะอย่างน้อยเรามาโรงเรียนวันหยุดนะมันก็จะต้องมีร้านอาหารเปิดบ้างนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับกาย
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้มาม่าเห็นสิ่ง เขาเรียกไงสิ่งประดิษฐ์อันล้ำเลิศค่ะที่โรงเรียนเขาเตรียมตัวเอาไว้เผื่อแบบ เปิดเรียนแล้วยังมีสถานการณ์โควิดอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ มันคือโต๊ะโรงอาหารที่เขาทำโมเดลเอาไว้นะคะนี่ก็จะเป็นแบบ แผ่นอะคริลิกใสเพื่อให้ทุกคนแบบว่านั่งทานข้าวแบบ social distancing ใช่ไหม
ใช่
อือหือ กายจะได้ใช้ไหมอะ
ได้ค่ะ
มาม่าว่าแป๊บเดียวนักเรียนทำตกแตกแน่เลยอะ แต่แบบจะบอกว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็น new normal ใหม่ของแบบว่าที่เราจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตถูกไหมคะ ไปอ่านหนังสือดีกว่าหนังสือเสร็จแล้วนะคะหนังสือเล่มนี้ก็คือที่จะเอามาไว้สำหรับเรียนออนไลน์แต่สังคมอ่ะ แม่แอนฝาก พื่อนผู้ปกครองซื้อเพราะว่า เรายังไม่ได้รับแล้วกว่าจะได้รับคือเปิดเทอมเลยเผื่อเขาแบบจะต้องเรียนออนไลน์อะไรประมาณนี้จะได้ไม่ต้องวิ่งไปรับไปส่งไกลอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลย ซื้อตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขารวมกันไปซื้อที่ธนบุรีศึกษามาจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งเขาก็มารอกระจายให้อะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราจะไป หาของกินดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ซื้อของกินให้ป๊าป๊ากินอะไรดี
ไม่รู้
ป๊าป๊าบอกว่าอยากกินส้มตำ เดี๋ยวไปดูกัน
ได้
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านอาหารแล้วสรุปกินอะไรครับ
ส้มตำ
ส้มตำนี่ร้านนี้ บ้านส้มตำ สาทรตืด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 ดูเมนูสิ อาหารอย่างอื่นจานละ100 110 105นะมีส้มตำ75 บาทนะคะ ถามว่า มีคนถามว่าสั่งส้มตำไม่กินข้าวเหนียวเหรอ กินค่ะแต่เราซื้อแถวบ้านในซอยให้แม่บ้านปั่นจักรยานไปซื้อเพราะว่าที่เนี่ยขนมปังเอ้ยข้าวเหนียวที่ละ20 25 บาท แต่แม่แอนให้จักรยานไปซื้อที่บ้านใช่ไหมซื้อ30 บาทกินได้ทั้งบ้านเลย เนาะ เนาะเอางั้นเนาะ
กินน้ำ
แล้วนี่กินน้ำแล้วไหนวิธีกินน้ำวิธีกินน้ำ
น้ำชมพู ใส่แมสคือน้ำ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอส้มตำแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันคือต้องบอกก่อนเลยว่าร้านส้มตำบ้านส้มตำสาทรเขามาตรการดีมากเลยน้องกายเขาเห็นปะลดการสัมผัสตัวเราถูกปะ
ดีจัง
ถุงเนี่ยเขาจัดอาหารเสร็จแล้วเขาก็ใส่ตะกร้ายื่นทั้งตะกร้าให้เราจับถุงอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมือจะไม่ชนกันอ่ะตอนนี้หิวมากแล้วค่ะเดี๋ยวแม่แอนขอรีบขับรถกลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะ
บ๊ายบาย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย